รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครสนับสนุนวุฒิ ปวส. อัปความรู้ พัฒนาทักษะจำเป็นยุคดิจิทัล
ดร.ณัฐวรพล รัชสิริวัชรบุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครกล่าวว่า กระบวนการทางความคิดเรื่องการศึกษาเปลี่ยนแปลงไป และเกิดการตั้งคำถามต่อระบบการศึกษามากขึ้น เนื่องจากอาชีพในยุคปัจจุบันและอนาคตขับเคลื่อนด้วยดิจิทัล ดังนั้นระบบการศึกษาต้องปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องต่อความต้องการของภาคอุตสาหกรรม รวมถึงผู้เรียนต้องหมั่นพัฒนาทักษะให้เท่าทันเช่นกัน ราชมงคลพระนครได้เปิดหลักสูตรการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีกว่า 50 หลักสูตร ซึ่งมีถึง 11 หลักสูตรที่ได้รับการรับรองจากสภาวิชาชีพแต่ละสาขา โดยแต่ละหลักสูตรสอดแทรกทักษะสำคัญ พร้อมดึงเทคโนโลยีมาใช้เพื่อตอบรับโลกการศึกษาในยุคทรานส์ฟอร์มเต็มรูปแบบ และสร้างบัณฑิตที่ตอบโจทย์ภาคอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยมีแนวคิด เปิดกว้างสู่ทุกโอกาสในสังคมเมือง โดยเฉพาะกลุ่มกำลังคนสายอาชีพ หรือผู้สำเร็จการศึกษาอาชีวศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือ ปวส. ให้มีโอกาสเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี ในหลักสูตรต่อเนื่อง 2 ปีและเทียบโอน จำนวน 38 สาขา กว่า 600 ที่นั่ง เพื่อเพิ่มพูนความรู้และวุฒิการศึกษา ซึ่งส่งผลต่อการเพิ่มประสิทธิภาพแรงงาน และค่าตอบแทนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ในปีการศึกษา 2567 ราชมงคลพระนคร เปิดรับนักศึกษาเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี ประเภทรับตรงรอบที่ 2 ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 รวมทั้งหมด 2,009 คน ซึ่งนักเรียนระดับชั้นม.6 ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือ ปวช. ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือ ปวส.ที่สนใจเข้าศึกษาต่อ สามารถสมัครเรียนใน 9 คณะที่เปิดการเรียนการสอน ทั้งนี้ผู้สนใจสามารถสมัครผ่านทางระบบออนไลน์ rmutp.ac.th ได้ตลอด 24 ชั่วโมง และชำระเงินค่าสมัครผ่านธนาคารหรือเคาน์เตอร์เซอร์วิส หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน โทร 0 2665 3777 ต่อ 6303 6307 และ 6309 นันทนา ศรีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน